ทีมงานได้โพสต์ Q&A ของ Anvil Liberator นะครับในเว็บหลัก ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับเจ้ายานยักษ์ลำนี้กันดีกว่านะครับ ยานที่เหมือนแพลอยได้ลำนี้ว่ามันมีอะไรดี ค่าตัวมันถึงปาไป 500 เหรียญเลยนะครับ Liberator นะครับเป็นยานสนับสนุนอเนกประสงค์ที่สามารถทำการซ่อมแซม เติมน้ำมัน เติมอาวุธได้ เพียงแต่ว่านะครับ มันจะต้องใช้ผู้เล่นที่อยู่บนยานเป็นคนทำให้ โดยอาศัยทรัพยากรที่มีอยู่ในคลังสินค้าเท่านั้น ซึ่งจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆนะครับ เหมือนกับยานพิเศษที่ทำหน้าที่นั้นๆ โดยเฉพาะนะครับ ก็หมายความว่ายาน Liberator นะครับ สามารถทำได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าผู้เล่นนะครับจะต้องทำเอง ไม่มีระบบอัตโนมัติให้นะ ชิลของยานนะครับ จะมีลักษณะยื่นห่างออกไปจากตัวยานหลายเมตร แต่ว่าชิลนี้จะไม่ครอบคลุมไปถึงยานที่จอดอยู่บนชั้นดาดฟ้านะครับ โรงจอดรถนะครับ สามารถจอดยานพาหนะได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถถังโนวา บาริสต้า หรือแม้กระทั่งรถขนาดเล็กลำอื่นๆนะฮะ และยังรวมไปถึงยานขนาดเล็กมากๆ เช่น Argo MPUV Origin 85X Merlin Laser ส่วนลานจอดด้านบนนะครับ จะรองรับกับยานที่มีขนาดเล็ก เช่น Saber นะครับ Hornet Gladius Aero แล้วก็ยังมี Prospector อีกด้วยนะครับ ลำตัวยานนะครับจะเสริมด้วยเกราะหนาพิเศษนะฮะ เพื่อให้ทนรับกับการโจมตีได้ในขณะที่ยานกำลังทำภารกิจขนส่งลำเลียงอยู่นั่นเอง แต่ว่ายานลำนี้นะครับมีอาวุธค่อนข้างน้อย เพราะว่ายานนี้ไม่ได้มีโลที่เป็นในการทำการโจมตีใดๆนะครับ หรือว่าทำเป็น gunship พโลของ Liberator คือ Transport คลังสินค้านะครับบรรทุกได้ 400 SCU โดยจะอยู่ภายในตัวยาน แต่ว่าผู้เล่นนะครับ สามารถขนสินค้าขึ้นไปไว้บนชั้นดาดฟ้าได้ แต่ว่าบนชั้นดาดฟ้านี้เองนะครับ สินค้าก็อาจจะเสียหายได้จากการถูกโจมตี ข้อแตกต่างระหว่าง Liberator กับ M2 ก็คือ M2 นะครับ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อทำการบรรทุกขนส่งยานหรือพาหนะโดยเฉพาะ แต่ว่า Liberator นะครับถูกออกแบบมาเพื่อการขนส่งยานพาหนะโดยเฉพาะนั่นเอง Landing Pad หรือจุดจอดรถบนยานลำนี้ไม่มีระบบป้องกันการขโมย ดังนั้นหมายความว่าถ้าผู้เล่นเข้าไปถึงลานจอดได้ และถ้าพวกเขาสามารถเข้าไปในยานที่จอดอยู่ได้ พวกเขาก็สามารถขับบินออกไปได้เลยนะครับ หากท่านใดนะครับยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกมของ Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand นะครับ หรือว่าจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ